อาหารนะครับหิวข้าวนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ที่บูธเบทาโกรได้เลยครับ
ชมงานเกษตรอีสานใต้ครับ นี่พ่อใหญ่อหย่างก่อ ซักอหย่างก่อ
ที่ซัก
เออผ่าน กรมพัฒนาที่ดินครับ รถน้ำขบวน
เดี๋ยวให้เขาเจ้าพักกินน้ำกันเดี๋ยวเขาไปกันดีก็ได้น้ำขบวนนะ
รถน้ำขบวนมันก็จอดแล้วล่ะ
ไอ้เพิ่นแวะกินน้ำกันว่าต้องรู้นะ แล้วเขาไปเองก็ได้หรอก ที่หลาพากันเรียนนี่นี่บ่ ที่ใดล่ะ เกษตรแม่นบ่ นาวิทย์ วิทย์สาขาใด
อืม นี่ครับคนก็มาขึ้นน้ำครับ ชมรมคนขายมาครับ
เอา เห็นว่าแต่เขาบ่ได้ นั่งรถเขาก็บ่เห็นเองสิ
เห็นอยู่ว่าหั่น
เด้อ
สวยงามอยู่ครับพี่น้อง
คนเดียวกันก็อยู่บ้านได้ บ้านไหนกำลังบาด
ดาวเรือง เอ้ยทานตะวันเนี่ย
เออ
นี่ดอกทานตะวันครับ ต่อไปดอกอหย่างนะ
ดอกยังบุภาษาฝรั่งจำบ่ได้
ดาวกระจายบ่บ้านเฮา
เออสส สปอร์ตสตาร์ ดาวกระจาย
เบอร์
คุณพี่จอดหน่อยนะคะ ค่ะจอดหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ เมื่อกี้มีรถตำรวจนำด้วยเห็นไหม
เออเสื้อสาว ตำรวจเขาจอดก่อนเขามาบ่ได้
ไปไหมไปไหม
เอาพวกตัวเด็กขาคอมมาเนี่ย คือยัง
ได้ค่าคอมมิชชั่นมาเรียกลูกค้า
เรียกลูกค้า
หนูว่าเหตุผันกีฬาสาแหลกหน่วยกิจ
อ๋อ
สอบว่าอ่านเลยดิ ฮะ
หมอสอบไม่มีสิทธิ์สอบกันเลยต้องมาเฮ็ดแลก
สอ
ฮะ
ผูกกยศแต่มันต้องใส่หน่วยกิจ
บ่
ถ้าหน่วยกิจบ่ครบก็กู้บ่ได้
เหรอ เออว่ะเดี๋ยวนี้กยศแปลกๆเนาะ
อัน
มันต้องใช้หน่วยกิตในการกู้บ่
แม่นค่ะ
ถ้าอยู่มีเงินให้กูซุ่ม
ถ้าหน่วย
ซุ่มลุงปีมาโตบ่จ่าย
ถ้าหน่วยกิจบ่ครบก็ได้กู้
รุ่นรุ่นพี่ก็หยาบกับมึนเนาะบ่จ่าย
ซุ่มลุงปีบ่จ่ายเงิน
ลุงคะจอดหน่อยค่ะ
เอ้า
เพิ่นสิลง
อ๋อ
คุณครับนี่ประกวด
นี่
ประกวดยังไง เพิ่นประกวดยังเนี่ย
คุยงามครับ ประกวดคุยงาม กล้วยตัวนี้ราคา
หก
สามแสนครับ
ว่าไป
เนี่ย
เขาว่า
เอ้ยสามล้านเอ้ยหกล้านหกล้าน
หกล้าน หกล้านพุ่นเมื่อวานนี่
เนี่ยตัวนี้หกล้านครับ
กรมปศุสัตว์
ยอดแรก
โอ้สวนสัตว์เขาเอาสัตว์หยังมาโชว์นี่ เออมีมีสวนสัตว์พร้อม
เจ้าหมีหอมไปไหนแล้ววะก็มันลงแล้วมันลอย
สวนสัตว์นะครับมีฮอดช้างมีฮอดไดโนเสาร์
แต่มันจะมีพัดลมตอนนั้นนะคุณ
อันนี้เป็นสัตว์สัตว์ศาสตร์ครับ <laughs> เขาลงไหนนี่
พูดแล้วมองเก้าเข้าพูดแล้ว
เอาค่อยย่างมาเถอะ
เออไม่สิลงรถเลย ลงรถเลย
<laughs> ไปเบิ่งสถานการณ์อีกจักหน่อยก็ ให้มันไปไทย กรมนั่นกรมนี้นะแม่นล่ะเนาะ นี่ บักบวบยาวครับพี่น้องยาวกว่าคนอีก หน่วยเดียวอิ่มเบิดบ้านนะครับ โลละห้าสิบบาทชุดละห้าสิบบาทขายกะละมังน้ำครับ นี่ที่ผ่านกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ กรมการข้าวครับ เจ้าบ่ลงดิ
เอาว่าท่านหอดผม
เด้อ <laughs> บ่ลงให้เพิ่นขึ้น นี่กรมการข้าวครับ
เดี๋ยวให้สัญญาณลุงเขาด้วยครับ
นี่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรครับ
ดู ดูอาณาจักรกัน ยิ่งใหญ่
นี่อาณาจักรอันยิ่งใหญ่ครับเพิ่นว่าครับ กรมวิชาการเกษตรครับ นี่
เห็นหอดโดรนแล้วบอกนี่
เบิ่ง เบิ่งจะป้ายก็ได้แล้วครับ
อ่าจอดด้วยครับลุง
<laughs>